งัว
อันนั้นอะไรอะ แม่นว่าลองไหล
แม่น
คันควายนี่ตะแกงบ่
ตะแกง
บ่จ้อยคือเป็นวะ
คันเป็ดได้ใช่
เป็ด เป็ดไก่
อันตะรุ <laughs> น้องหลายหัวว่าถือก็อยากว่า ตะรุบ่
ตะรัว
ลำบากอะไรเนาะบ่จ้อย สรุปแล้วอันสิ
แม่นได้แต่เสา ตะรุ ตะเบินเสา
เบิ่งเบิ่งมา
เขาเว้านะบ่จ้อยเขาเว้าบ่เข้าใจนะนี่
<laughs>
โอ้เห็นว่า
ก็เว้าไปซื่อๆเนาะก็บ่ได้รู้จัก
ตัวเองเข้าใจก็ได้
ไผสิเข้าใจน้องรออยู่แล้วเว้าเป็น
คอยบ่เป็นนะ
บ่เชิงว่าบ่เป็นภาษาบ้านเจ้าของเว้าบ่เป็น
บ่เป็น
เสานี่เขาเอิ้นอะไรนะ ภาษาเราเทิงนะ
บ่จัก
นี่ใดนี่ใด
อะเรื่อง
เรื่อง
อะเรื่อง
ไม่นะบ่
ไม่
อ่านว่าบ่คือจักแท้
ภาษาเจ้า
ไม่เหลือง
มีเรื่องเอาก็
เรื่องเนาะ
โดย
เรื่องเหรอวะ
เรื่อง
เมื่อน้องหิโตะล่ะ
ขัดเอิ้นอูเนี่ยเอิ้นแนวใดนะ
บ่จัก
เอิ้นอาครูว่ะ
ก็เลยอายยังเท่าไหร่
ฮะ
เออ ไป
ไป
บ่เห็น
น้องบุญเพ่ง ไปหาป้าอยู่บ่
ไปห้า
ขึ้นอยู่ ขึ้นหาป้าอยู่บ่ หาหญ้าอยู่บ่ ไปบ่หาหญ้า บ่เคยไปบ่
มันไปเรื่อยๆนะ
ลูกเจ้านี่เว้าเป็นกว่าเจ้าอีกเนาะ
โดย
คันใหญ่นี่ให้สิกว่านี้
โดย
เว้านะความเว้านะ เราเว้าเก่งไหน อร่อยเราว่า เราขังอร่อยไว้ อร่อยจะขี้ใช้บอนนะอร่อยนะ
เห็นเจ้าอันช่วยกันวะ
<laughs>
ฮะ
เว้าไปเรื่อยๆบ่จ้อยนะ
เจ้าเดือดเหรอหยิบไปกันที่ไหน
อันนี้
พูดเลยเออ เอาหมดอ่ะ
เออไปเตะมันก็กระจี๊ดเลยอะ
3 ปีเนาะผู้ใหญ่นะ
โดย
เว้าเป็นได้3 ปีก็เว้าขอดแล้วเนาะ
แม่นบ่น้องหลอยเจ้าเคยล่มนะหัดเจ้าบ้าขึ้นบ้าหมูขึ้นน่ะแม่นบ่
ไม่ใช่
นั่นเดินทางใด แต่กี้นะ
บอแล้ว
ฮะ บ่ได้ล่มดิ
อะไรลง
ล่มอยู่เฮือนบ่
อยู่
อ๋อ
ผู้เด็กถวยล่อเชื่อพวกน้องอ่ะ เตี๋ย เรื่อง ไกล
อารวยชำนาญนี่กินจากมื้อเลยอารวยชำนาญ
เว้าจับเจือในกว่าบ่จอยค่อยบ่เข้าใจนำนี่
<laughs> ใครก็ไม่เข้าใจก็ว่า
บ่เข้าใจว่าสิเว้าเป็น
เอาเห็นน้องคนว่าอารวยเขาว่าอารวยนะ
มันเพียงเป็นอร่วยสิ้นควายนะบ่
โดย
นึกแม่นบ่
ไม่
แต่รวยได้ ชินควายหรือไก่
เออนี่เอาอีกว่าสิ้นควายที่ให้บ่จอยซื้อมาให้นี่
ใช่
บ่จ้อยบ่ได้มีเงินบ่จ้อยบ่ได้
เอารถ
นะ
มีเงินซื้อ
เอา
บ่จ้อยสิพาเพิ่นไปหาหมอก็หมดแล้ว สิพาเพิ่นไปหาหมออยู่มื้อนี้ เพิ่นปวดหัวเลยอร่วยเลย
ข้อยก็ปวดกันเด้นี่นะหัว
แม่นบ่น้องหลอย
โดย
ปวดหัวบ่ตอนนี้นะ
ปวดหัวเจ็บหัว
อ๋อ เราเจ็บหัวได้บ่พอเลย ตอนนี้เราเจ็บหัว
เคยนั่งบ่ได้
นั่งดนบ่ได้บ่
บ่ได้แล้วเมื่อย
นั่งบนแบบ
มันปวดหัว
มันแบบ ปวดหัวแล้วก็ปวดกระบองตา
โดย
อ๋อ เรานั่งดนบ่ได้พี่น้องเลย รวยรถขนังครับ อีนางได้ฉัน
นางก็เมื่อยคือกัน
เหนื่อยว่า
เอานะก็
มันแห้งนางแม่แม่แห้งบ่มีแห้ง
แม่แห้งน้อยอยู่เนาะ
เจ้าเนี่ยอยู่ไผบ่ได้เด้เนาะ
อยู่ภายบ่ได้
อ๋อเราอยู่ไผบ่ได้
มันฮ้อนบ่
มันฮ้อน
บ่แม่นว่ามันฮ้อนเราอยู่ไผบ่ได้อยู่กับบ่ได้
อยู่คำบ่ได้
แล้วก็เลยมันอยากคนนี้บ่ผิดบ่อยนะ
โดย
โอ้คนนี้ผิดเรื่อยๆ
ผิดเรื่อยๆ
คนแรกก็บ่ปานใดเนาะ
คนน้อยสิต้องอู้แล้วคนน้อยสิต้องอู้แล้วเอาไหม ตก ต้องอู้เพิ่นสารนั่นเนาะ
ผู้ชายดีคือผิด
ผิดแต่บ่ช้ำคนนี้
โดย
ลูกกกเจ้า
อ๋อ
อีกอันนี้บ่ได้ผิด
นำบ่
คนนี้บ่ได้ผิด
กินหยังก็ได้หมด
แต่กับ
กินปลาแดกก็ได้
แต่ คนนี้เนี่ยบ่ได้เลย
บ่ได้เลย อยู่กำบ่ได้ดิ
อยู่กับบ่ได้
บ่ได้เลย กินหยังผู้ชาย กินผิดโลดเลย
กินหยังกับผิดเลยเนาะ
มันเพ่งนี่บ่ได้ผิด
น่ารวยมัน ไม่ต้องเล่นผ้า
นี่
ไปเก็บไปเก็บ
อีกอันนี้บ่ได้ผิด
ไปเก็บ
ไผนี่
เอามา เอามามีนะ
ไอ้ดาวลองเปีย เบิกได้
อืม
ไม่ป้าบอกเพื่อน บอกตะเกียนสวยจ้า
เฮิงไปได้นางพอจะสิมานะ
มันจะมาแล้ว
บ่นาง
ค่ำ
2 โมงเลยเนาะบ่จอย
2 โมงเลยป่ะ
อ่า
คิดฮอดพ่ออยู่บ่ ฮะ อาบุญเพ่ง นางบุญเพ่ง
นี่ฉันมองหมอเหรอ
ได้ยินอยู่บ่
ตอบไว้ บ่
บ่
บ่คิดฮอด บ่คิดฮอดซ้ำ นางบุญเพ่งบ่คิดฮอดพ่อซ้ำน้องลอยได้คิดฮอดผัวอยู่บ่
บ่แล้ว
เป็นในไหนคือบ่คิดฮอด
ไผสิคิดฮอดมันคนตายนี่คิดฮอดแค่นี้ <laughs> นี่คิดฮอด
คันเราไปแต่เก่าเราก็มาไวอยู่บ่
เออไว้
ได้ ค่ะ
น้องเพลง เจ้าสิเมื่อน้ำข่อยปะ ไปเมื่อไป บ่เมื่อแล้วข่อยจะเอาน้องเจ้าเมื่อแล้วเบิ่งสิเอาน้องนี่ เอ้อ อุ้มเอาดีกว่าอื้อไปเมื่อป้าเอ้ยไป บ่ต้องอันนั้นดอกบ่ต้องอยู่ดอกน้ำเอ้ยนะเมื่อปะ ไปอุ้มเอาบ่ใจครับไปเมื่อบัดนี้
ให้ว่าน้องบุญเพ็ง
เอาน้องให้ข่อยเด้อ
บ่ให้ได้คันให้เขาให้เอามือเร็ว
บ่ให้ปะ จะแพงว่าจะบ่เอาให้
เพลง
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 อาบอยู่ว่าน้ำนะ
อาบแล้ว
อาบแล้ว
อาบเพิ่งไปได อาบกับไผ
อาบกับไม่ค่อย
อาบกับแม่เจ้า เราอาบกับแม่เรา ใช่เสื้อใหม่ยังคือเสื้อตัวเก่านี่
บ่ได้ใส่
ฮะ
เสื้อใหม่มันเสื้อไหวมันเว้า
เอาไว้ให้พยังใส่เราเด้อ
ไว้น้องเล่นบุญปะ
บุญใช้ บ้านห่างแท้
บ่
หน้าบุญจิไกลเบิร์น
ตะเบินรู้ เราว่าบุญไกล เคยไปน้ำขาวจะบ่ อ่าน ไปพอให้เงินจากพันน่ะไป
2,000
2,000 ซื้อหยังได้น่ะ
บ่ ซื้อ น้ำปั่นซื้อสนม
ซื้อน้ำปั้นซื้อขนมชานม ไม่ได้จังหู้แท้
แซ่บบ่ชานม แซ่บบ่
แซ่บอะ
คือว่าหู้แท้เด้
แซ่บ ไปวะ
หู้แบบนี้ข่อยต้องจับมือแล้วล่ะ เนาะบ่จอย Channel
นี่ น้องบุญเฟรง
อ้าวว่าสิพาไปหาหมอบ่บ่จอยตอน
แม่นว่าสิพาน้องไปหาหมอแต่ว่า เดี๋ยวจักหน่อยกันถ้าเบิ่งหลังเทื่อผัวเพิ่นมาก็มี เฮาแล้วคลิปนี้เฮาก็เข้าไปพูดกันเนาะ
แม่
เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึง ให้น้องเพิ่น
เยอะ
ฮะ ให้กินเยอะ
ไม่ว่าอยู่
ๆเออเงี้ยเจ้ไม่เงี้ยแต่ เงี้ยเจ้ว่ะ เออเงี้ยเจ้
ๆอยู่เจ้าไปใช้หมูเจ้ามีบ่หมูเจ้าน่ะ อยู่ใช้
น่ะไปต่อย
ตุยตุย นางลอยมีหมูอยู่บ่มาอยู่บ้านนี่นะ
บ่แล้ว
บ่ฮู้จักไปเลย
บ่รู้จัก
มีแต่หญ้าบ่แถวนี้
โดย
อ๋อ
เนี่ยตักกระบาด
มันบ่ตะมันเตียงอยู่
หญ้าเฮือนหลังนี้ก็หญ้าแม่นบ่
หญ้า
อ๋อ ตอนนี้หญ้าเฒ่า
โดย
อุ้ยอลีกไปอลีกเนี้ยเตะอันไหน
เล่
ห่วย
มันไปด้วยจะโดนเตียลงมา
เราปวดหัวเลย ตอนนี้ปวดหัวแบบว่านักหัวทุยๆอยู่บ่ตอนนี้
โดย
อ๋อ เรานักหัวทุยๆเลยบ่าวบอสเอ้ย
อืม แม่น
ยำมาพี่เจ้าหั่น ก็สิลงตาราง
เดี๋ยวสิลงตารางบ่
ไปเหี่ยวนะ
เราจะไปเหี่ยวได้บ่าวบอสเอ้ย
เอาทางเฮาก็สิได้จบคลิปแล้ว
แม่น
สิได้ออกข้างนอกข้างหน้าก่อนเด้อซั่นนะ
ก็สิ โดยโดยอยู่ดีมีแฮง
เช้าด้วยพีไว้ๆน้องหล่ะ
โดย
สำบายดี
สบายดีสบายดี
อ่ะน้อง
นางบุญเพ็งสบายดี
คือ
สวัสดี
ไปนำบ่ ไม่ได้พี่น้องเนาะเฮือนน้องบุญเพ็ง
คำแล้วบ่
ค่ำแล้ว
คำแล้ว
พูดเลยช่องเห็นฮอดเดือนฮอดดาวเฮือนน้องบุญเพ็ง น้องบุญเพ็งเจ้านอนเจ้าเห็นเดือนบ่ ฮะหูจักบ่เดือน หูจักติเจ้านอนเจ้าเห็นบ่
เห็น
เห็นช่องเบิ่งในสังกะสีนี่บ่ น้องบุญเพ็งช่องเห็นในสังกะสีเห็นเดือน พี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดา โอ้ทางน้องลอยพัดสิลงกับน้องบุญเพ็ง คือบ่อยู่นำน้องล่ะน้องบุญเพ็ง แม่พันสิลงข้างล่างพี่น้องกันเนาะ ทางนางบุญเพ็ง กับนางบุญลอย ลงมาได้แม่แม่สิลงนะ นี่แหละพี่น้องกันเนาะทางเฮือนน้องบุญเพ็งน้องบุญลอย เนาะค่ะว่านี่แหละพี่น้องกันเนาะเฮามามื้อนี้ก็มีภารกิจพี่น้องกันเนาะว่าสิ มาว่าสิซื้อเสาให้เพิ่นเนาะทางบ่าวลาวสิซื้อเสา หรือว่า ทั้ง ซื้อเสาซื้อหยังนั่นแหละพี่น้องเนาะให้เทือนให้เพิ่นนะก็จังใดก็ สิมาพาน้องลอยไปหาหมอนำอะไรพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงทุกท่านทุกคนเนาะที่เข้ามาดูมาชมช่องบ่าวจ่อย Channel พี่น้องเอ้ยเนาะอย่างไรก็ฝากเป็นกำลังใจแน่